สวัสดีครับผมนายอำนวยกลิ่นอยู่ เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่ก้าน วัดเขาต้นเกตที่เรียกกันแบบชาวบ้านแต่ถ้าเรียกอย่างเป็นทางการก็คือวัดราชายตนะบรรพต ผมเป็นคนเกิดที่จังหวัดสมุทรสาคร ครอบครัว เดิมเคยอยู่ที่ตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้ว แล้วได้ย้าย มาทำมาหากินอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ บริเวณที่ทำมาหากินไร่ที่ทำมาหากินก็อยู่ใกล้กับบริเวณวัด เขาต้นเกต คุณตาของผม เป็น เป็นผู้นำของครอบครัวในขณะนั้นก็ได้มาพบกับพระ เดินธุดงค์หรือเรียกว่าย้ายมาจาก จังหวัดอ่างทองคือหลวงพ่อก้านเนี่ยท่านเป็นคนจังหวัดอ่างทอง ก็ได้ย้ายมาอยู่บริเวณเขาแถวบริเวณนี้นะครับเมื่อ ห้าหกสิบ ปีก่อนนั้นที่นี่ยังเป็นป่าเป็นเขาต้องใช้การเดินเท้าเป็นหลัก มีทางเกวียนบ้างทางที่ เป็นทางแต่โบราณบ้าง ก็ในที่สุดแล้วพระธุดงค์ สองสามองค์ที่มาอยู่ที่นี่คือหลวงปู่ฉลวยหลวงปู่ก้าน แล้วก็หลวงปู่กิ่ง ก็เดินธุดงค์มาแล้วก็เป็นพระสายธรรมยุตคุณตาผมนี่เป็น พระที่บวช สายธรรมยุตมาก่อน ก็เลยได้มาทำบุญเป็นเหตุให้ลูกหลานอย่างผมได้ติดตามมาได้รู้จักกับหลวงปู่ด้วยต่อมาผมเอง กับคุณพ่อคุณแม่ก็ย้าย ครอบครัวไปทำมาหากินเราก็เลยห่างเหินจากวัดนี้ไปในระยะหนึ่ง ที่จะมาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งก็เนื่องจากว่าคุณตาผมเสียชีวิตแล้วก็ได้มีการทำบุญตามประเพณีก็เลยได้กลับมานิมนต์พระอาจารย์ที่วัดเขาต้นเกตหรือหลวงปู่ก้านก็ได้มีโอกาสพบท่านอีกครั้งก็เลยได้คุยกับท่านเรื่องแรกที่เราประทับใจท่านก็คือว่าขอให้ช่วยเป่าหูเป่าหัวให้ทีเพื่อเป็นสิริมงคลหลวงพ่อก็จะบอกว่าเป่า หัวเราไม่ค่อยนิยม เพราะไม่แน่ใจว่าลมมันจะเข้าไปได้ แต่ถ้าเป่าหูเนี่ย มันน่าจะมีประโยชน์เพราะว่ากับบางคนที่พอลมเข้าหู แล้วลมก็ขึ้นไปที่สมอง สมองรับรู้ได้ใคร่ควรได้คิดได้แล้วก็จิตใจก็จะรู้เรื่องธรรมะก็ทำให้สามารถที่จะ นำธรรมะไปไปปฏิบัติเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตต่อไปได้และหลังจากนั้นท่านก็ให้ความเมตตาผมมาตลอด แล้วก็ ผูกพันใกล้ชิดกันจนกระทั่งวาระสุดท้ายของท่านในการที่เราจะมาทำหนังสืออนุสรณ์งานศพของท่านในครั้งนี้ผมก็ได้ขอรับที่จะเป็นเจ้าภาพในการทำหนังสือ วัตถุประสงค์ในการสร้างหนังสือ อนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ก้านในครั้งนี้เนื่องจากว่าหลวงพ่อก้านท่านเป็นพระผู้ใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหา และประชาชนจำนวนมากให้ความเคารพนับถือหนังสือเล่มนี้ก็จะได้บันทึกประวัติของท่าน ความเป็นมาว่า ท่าน เป็นมาอย่างไร วัดปฏิบัติของท่าน จะได้เป็น ที่เผยแพร่ เป็นบทเรียน ให้การศึกษาแก่ลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไปที่ประสงค์จะ เรียนรู้ประวัติของท่าน พระอริยสงฆ์ ผู้ มีวัดปฏิบัติที่งดงาม ประชาชนทั่วไปที่ประสงค์จะ รับรู้หรือเรียนรู้เนี่ยก็จะได้รับทราบ ประวัติอันถูกต้องจากหนังสือเล่มนี้ ข้อที่สาม หวังว่า หนังสือประวัติของ หลวงปู่ก้านเล่มนี้ จะได้ถ่ายทอด คำสอนของหลวงปู่ ที่นำมาจาก คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาบันทึกไว้ และประชาชนทั่วไปที่สนใจจะ ศึกษาพระธรรมคำสอนก็จะได้ประโยชน์จากการที่ เรียนรู้ รับรู้จากการนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาดัดแปลงทำให้เข้ากับวิถีชีวิตของประชาชนทำให้ คนไทยโดยทั่วไปนั้นเข้าใจได้โดยง่ายถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้ประชาชนโดยทั่วไป ทั้งที่รู้จักและยังไม่เคยมาที่วัดต้นเกตได้รู้จักหลวงปู่ก้านมากขึ้นได้รู้จักวัด เขาต้นเกตหรือวัดราชายตนะบรรพตมากขึ้น และวัดแห่งนี้จะได้เป็นเนื้อนาบุญ เป็นที่ทำบุญของประชาชน ทั่วไป โดย ทั่วถึง สุดท้ายนี้ผู้จัดทำหนังสือนี้หวังว่า เจตนารมณ์ ของหลวงพ่อก้านที่ได้นำพระธรรมคำสั่งสอน มาเผยแพร่กับประชาชนทั่วไป ยังคงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ตลอดไป